สุไหงโกลกใต้สุดแดนสยาม วัฒนธรรมงามสองศาสนา ปาเต๊ะบาติกดูงามตา แหล่งศึกษาป่าพรุสิรินธร ข้อมูลทั่วไปของหน่วยงาน ที่ทำการปกครองอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส เป็นหน่วยงานราชการในสังกัดกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย มีภารกิจในการให้บริการประชาชนในด้านต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มงานบริหารงานปกครอง งานอนุญาตทางปกครอง สอง กลุ่มงานทะเบียนและบัตร บริการงานบัตรประจำตัวประชาชน งานทะเบียนราษฎร์ งานทะเบียนทั่วไป สาม กลุ่มงานความมั่นคง การอำนวยความสะดวกจุดตรวจด่านพรมแดนไทยมาเลเซีย ภารกิจอสท่องเที่ยว สี่ สำนักงานอำเภอ สำนักงานออกหนังสือผ่านแดนอำเภอสุไหงโกลก ห้า ศูนย์ดำรงธรรม การรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ ศูนย์บริการร่วม ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service จุดบริการแบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Service โดยปัจจุบันมีนายอนิรุทธบัวอ่อน เป็นนายอำเภอสุไหงโกลก สอง การดำเนินการตามมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ด้านกายภาพ หนึ่ง มีการให้บริการนอกเวลาราชการ หรือตามเวลาที่สอดคล้องกับผลการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการในแต่ละพื้นที่ เช่น วันจันทร์ถึงศุกร์ ในวันเวลาราชการ แต่เพิ่มเวลาพักเที่ยง หรือเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา วันเสาร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาเป็นต้น สอง มีระบบการขนส่งสาธารณะที่เข้าถึงสถานที่บริการ เพื่อให้สะดวกต่อการเดินทาง โดยสามารถเข้าถึงสถานที่ด้วยรถสาธารณะ สาม มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทางหรือตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน สี่ มีการออกแบบสถานที่ที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุเช่น จุดให้บริการอยู่ชั้นหนึ่ง มีทางลาดสำหรับรถเข็น ห้า มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่าง จุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการที่อำนวยความสะดวกทั้งสำหรับเจ้าหน้าที่และประชาชน เพื่อให้สามารถให้บริการประชาชนได้อย่างรวดเร็ว โดยคำนึงถึงลักษณะและปริมาณงานที่ให้บริการ หก มีการกำหนดผู้รับผิดชอบ ผู้ประสานงาน เจ้าของงาน เบอร์โทรติดต่อ และช่องทางการติดต่อไว้ โดยจัดให้มีป้ายชื่อผู้รับผิดชอบ เบอร์โทรติดต่อ แสดงให้ผู้รับบริการเห็น บริเวณจุดให้บริการอย่างชัดเจน เจ็ด มีขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ และออกแบบจัดวางเอกสารให้สามารถให้บริการได้อย่างรวดเร็ว แปด ในจุดที่สำคัญหรืออันตราย มีการออกแบบหรือจัดให้สามารถมองเห็นได้ชัดเจน ตามหลักสากล ทั้งขณะยืน หรือรถล้อเลื่อน เก้า มีการจัดให้มีแสงสว่างเพียงพอ ที่จะไม่ทำให้เกิดอันตราย และไม่เป็นอุปสรรคต่อการให้บริการ สิบ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ และความพร้อมของทรัพยากรที่มีเช่น น้ำดื่ม เก้าอี้นั่งพักรอเป็นต้น สิบเอ็ด มีห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ สิบสอง มีการจัดให้มีระบบคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม สิบสาม มีจุดแรกรับในการช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆ เช่น คัดกรองผู้รับบริการ ให้คำแนะนำในการขอรับบริการ หรือช่วยเตรียมเอกสารกรอกแบบฟอร์มต่างๆ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริการ และลดระยะเวลารอคอย สิบสี่ มีจุดประเมินผลความพึงพอใจณจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่าย และสะดวกต่อผู้ใช้บริการ สิบห้า มีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และหรือจัดให้มีเขตสูบบุหรี่เป็นการเฉพาะได้ในบริเวณที่เหมาะสม ด้านคุณภาพ ด้านสถานที่ หนึ่ง มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน และออกแบบอาคารหรือสถานที่ให้มีอุปกรณ์ สิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งาน ร่วมกันได้ โดยไม่ต้องแบ่งแยกเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ตามแนวคิดอารยสถาปัตย์ หรือ Universal Design สอง มีการจัดการขยะอย่างมีประสิทธิภาพ ด้านบริการ หนึ่ง มีการสำรวจเพื่อให้ทราบความต้องการและหรือปัญหาในการให้บริการกลุ่มเป้าหมายในแต่ละพื้นที่ให้บริการ เพื่อนำมาออกแบบการให้บริการและแก้ไขปัญหาการให้บริการ สอง มีการวิเคราะห์ผลการสำรวจและนำไปใช้ในการออกแบบระบบการให้บริการ สาม มีงานบริการณศูนย์ราชการสะดวกครอบคลุมประเภทงานดังนี้ งานบริการตามภารกิจของหน่วยงาน งานบริการข้อมูลข่าวสารของหน่วยงานภาครัฐ ทุกหน่วยงาน งานด้านการรับเรื่องราวร้องทุกข์ สี่ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ เพื่อให้ประชาชนไม่ต้องรอคอยรับบริการนาน ห้า มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการและระบบการติดตามสถานะผู้รับบริการเช่น การติดตามรอบเวลาการต่อใบอนุญาต โดยการส่งข้อมูลแจ้งเตือนให้มาต่อใบอนุญาต หรือออกแบบระบบสารสนเทศ ให้ผู้รับบริการเข้าตรวจสอบ ขั้นตอนสถานะการรับบริการในงานที่ไม่แล้วเสร็จในทันที หก มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ เจ็ด มีการนำผลจากการติดตามงานมาดำเนินการปรับปรุง จนเกิดผลลัพธ์ที่ดีอย่างต่อเนื่อง และการให้บริการได้ถูกต้อง รวดเร็ว สามารถลดต้นทุน ลดการสูญเสีย และเกิดคุณค่าที่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับบริการ สาม นวัตกรรมและเทคโนโลยีการให้บริการ สำนักงานทะเบียนอำเภอสุไหงโกลก หนึ่ง มีการให้บริการแอปพลิเคชันไทยดี เป็นระบบการพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ศูนย์ดำรงธรรม หนึ่ง การให้บริการเพื่อติดตามความคืบหน้าผลการดำเนินงาน ให้ผู้ร้องเรียนร้องทุกข์ สามารถรู้ข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว และสะดวกในเวลาติดต่อราชการ โดยใช้กลุ่มไลน์และเพจ ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอสุไหงโกลก ในการติดตาม สอง งานบริการจำนวน ยี่สิบ งานบริการ ที่กรมปกครองกำหนดศูนย์บริการร่วม ศูนย์บริการแบบเบ็ดเสร็จ One Stop Service จุดให้บริการแบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Service สำนักงานออกหนังสือเดินทางอำเภอสุไหงโกลก หนึ่ง การบริการหนังสือผ่านแดน e-Border Pass เช่นการจองคิวออนไลน์ การบริการหนังสือผ่านแดนออนไลน์ การลงลายมือชื่อผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ และการชำระค่าธรรมเนียมผ่าน คิว อาร์ Code ผลงานที่มีความโดดเด่นกว่าที่อื่น สำนักทะเบียนอำเภอสุไหงโกลก หนึ่ง งานออกหน่วยบริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่ Mobile Unit ชุมชนบ้านมูโนะ กลุ่มผู้ประสบภัยโกดังเก็บพลุระเบิด กลุ่มบุคคลสัญชาติไทยที่ได้รับการเพิ่มชื่อ และมารับบริการทำบัตรประจำตัวประชาชน ณ โรงแรมเกนติ้ง อำเภอสุไหงโกลก โครงการจังหวัดเคลื่อนที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดนราธิวาส กลุ่มเปราะบาง ให้บริการบัตรประจำตัวประชาชนแก่ประชาชนที่มาทำหนังสือเดินทาง โดยออก Mobile Unit ร่วมกับกองหนังสือทางกระทรวงการต่างประเทศ ณ ศูนย์โอท็อป ด่านพรมแดนสุไหงโกลก สอง กิจกรรมแก้ไขปัญหาบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร ในประเทศมาเลเซีย โดยการตรวจพิสูจน์สารพันธุกรรม ร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารู สาม โครงการแก้ไขปัญหาคนไทยไร้สัญชาติ หรือบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนราษฎร ร่วมกับศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ และกงสุลใหญ่ณเมืองโกตาบารู สี่ สำนักทะเบียนอำเภอสุไหงโกลก จึงได้จัดสรรเจ้าหน้าที่ล่ามภาษา เพื่อรองรับการอำนวยความสะดวกด้านการสื่อสาร ให้แก่ประชาชนที่มาใช้บริการ เนื่องจากประชาชนในพื้นที่ส่วนใหญ่พูดภาษามาลายู ประกอบกับอำเภอสุไหงโกลก เป็นพื้นที่ชายแดนติดกับประเทศมาเลเซีย กลุ่มงานความมั่นคง การปฏิบัติหน้าที่ของอสท่องเที่ยว อำนวยความสะดวกให้กับคณะงานราชการทั้งประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย ตั้งจุดตรวจจุดสกัดหน้าด่านตรวจรถเข้าออกระหว่างประเทศไทยมาเลเซีย อำนวยความสะดวกให้คำแนะนำแก่นักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทย ณ ด่านตรวจคนเข้าเมือง อำนวยความสะดวกร่วมกับกงสุลใหญ่เมืองโกตาบารู รับผู้พ้นโทษจากประเทศมาเลเซียกลับสู่ประเทศไทย
ที่ทำการปกครองอำเภอสุไหงโกลก เราเป็นอำเภอชายแดนที่มุ่งเน้นให้บริการประชาชนเข้าถึงง่าย สะดวกรวดเร็ว ตามมาตรฐาน GECC ดังวิสัยทัศน์สุไหงโกลก มั่นคงน่าอยู่ มุ่งสู่เมืองเศรษฐกิจ การค้าชายแดนและการท่องเที่ยว